ค่ะสำหรับการแสดงฉันคือเมฆก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้แก่น้องๆอีกครั้งด้วยค่ะ
ตอนนี้ให้นะครับน้องๆทยอยลงเวทีก่อนนะครับ สำหรับอนุบาล1/1